สวัสดีครับผม มาพ้อกับทิดจักรมักซิดอีกคือเก่าเลยครับผม <laughs> มื้อนี้สิพากินบักเม่าช็อตครับ บักเม่าช็อตนี่ โอ้ย ผมเป็นไงคุณ คักขนาดพี่น้องเอ้ย คุณนะ บรรยากาศแดด แดด แดดแฮงคักมื้อนี้ สวนข้างหลังสวนบักถั่วครับ <laughs> เอา นี่เบิ่งนี่ น้ำจิ้มนี่ โอ้ย คนนี่เบิ่งนี่ โคเล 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 เบิ่งนี่ คุณน่ะ เอ้ย กินกับปลาหวาน เนี่ย คุณน่ะ เนื้อหยาดๆ ดูนะ นี่ คุณน่ะ โอ้ย โอ้ ตาสาง ตาส่วง โอ้ แดงจังปางเลยตาไป <laughs> แซ่บขนาด มา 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 พี่น้องมา บักเม่า มะเม่านะ <laughs> มะเม่า ภาษากลางเอิ้นอิหยังล่ะ มะเม่าวะ <laughs> มะเม่านะ เอาเลย บักเม่าช็อตครับ บักเม่าช็อต แซ่บขนาด รสชาติกำลังดี นี่ จิ้มกับแจ่วนำ มีพริกแจ่วนำเลย โอ้ย ลูกน้องเฮายังวะ โอ้ย โอ้ย เอา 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 นี่ครับ ตอนหนึ่ง โอ้ย ดิ้น ดิ้น ดิ้นวะ <laughs> บักเม่าดิ้นวะ อ่ะ ให้มันดูดน้ำมัน นี่ยังกันหมึกช็อตมาเนี่ย บักเม่าช็อตนั่นวะนี่ พุ่นน่ะ อุ้ย พุ่นน่ะ โคเล โคเล โคเลอีกหน่อยพุ่นน่ะ เออ หยาด หยาด หยาดเนี่ย เบิ่งกันนะ กินมาสิล่ะ เอ้ย อย่าเว้ากัน อย่าเว้ากัน โอ้ กำลังกินอยู่นี่นะ โอ้ย อันตราย อันตราย แซ่บแฮง โอ้ย หมายความว่าวันนี้บ่ เออ อยู่กลางป่ากลางดงนี่แหละ แซ่บขนาด ปุ่มนี่ ปุ่มนี่ เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 มา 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 บักเม่าช็อต บักเม่าช็อต แซ่บขนาด กินเกลือนำ บ่ต้องเว้าหลาย หวานจ้อย ผมนี่นะ นี่ หน่วยงามครับ บ่ได้ซิดมานี่ <laughs> ซิดบักเม่า <laughs> โอ้ เม่าช็อตก็ซิดได้วะ <laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ดีดี อ่ะ ลองกินมันหน่อย เม่าช็อต